สวัสดีครับเพื่อนๆชาวชอบท่องเที่ยว ไปเรื่อยๆ วันนี้ อี พี สามทริป พิเศษ ของทีมเฒ่าออนทัวร์ ตะลุยทะเลแดนใต้ฝั่งอันดามัน แล้วก็กระโดดข้ามมาฝั่งอ่าวไทย บรรยากาศจะ ชื่นมื่นสดชื่นขนาดไหนก็ตามทีมงานมาครับ เฒ่าออนทัวร์สัญจร ก่อนจะลงเรือข้ามเกาะก็ขอเติมพลังงานให้กับทีมงานที่ร้านขนมจีนพี่เน่งครับ ที่เมืองตะกั่วป่า ซึ่งได้รับการแนะนำและการสนับสนุนจาก น้าหน่องครับน้าหน่องคนพังงาบอกว่ามาพังงาต้องร้านนี้ครับ
น้ำยาแกงใต้เป็นไงครับจานจัน
ต้องบอกว่าของแท้อร่อยมากครับ
เอาครับพี่ลินพี่ลินคนใต้กินน้ำยาขนมจีนบ่อยป่ะ
ก็ไม่บ่อยครับ
เออไม่บ่อยนะส่วนมากกินอะไรกินลาบ
มาม่าครับ
เนี่ย พี่กินพี่กินเขาทิ้งมาม่าวันนี้มากินขนมจีนใต้ น้องต้อมจากกำแพงครับ
อร่อยจัง
อร่อยจังวู้ ไอ้อ้วนอ้วนเป็นไงฮะอร่อยไหมอ้วน ไม่ได้ดำอ้วน
อิ่มหนำสำราญกันแล้ว ทีมงานก็ ขับรถไปลงเรือเฟอร์รี่ เพื่อจะข้ามจาก ท่าเรือบ้านน้ำเค็มไปยังเกาะเขาขาดทะเลอันดามันครับ
สวัสดีรอบบ่ายครับ วันนี้รายการเฒ่าออนทัวร์สัญจร กำลังพาทีมงานมาซ้อมเกษียณนะครับ ก็ ก็อย่างที่ว่าทำงานมาทั้งชีวิตเหลืออีกไม่กี่ปีจะเกษียณแล้วก็ขอ ชื่นชมธรรมชาติในประเทศไทยอย่างอิ่มหนำสำราญ อย่างน้อยๆที่สุดคนทำงานมนุษย์เงินเดือนได้มีโอกาสได้เที่ยวได้พักผ่อนวันนี้เรามาอยู่กับพี่สาวครับ อยู่กับพี่เอกครับ
จ้า
เออไปไงครับใกล้ๆเกษียณแล้วมีความรู้สึกยังไงบ้าง
คิดถึงไงคิดถึงพี่พี่
เออเคยทำงานด้วยกันเนาะเคยต่อสู้เรียกร้องอะไรมาเยอะแยะมากมายถึงวันที่เราจะพักผ่อนกันบ้างก็ ก็ต้องพักผ่อนถึงเวลาพักผ่อนเพราะฉะนั้นที่พักผ่อนที่ดีที่สุดก็คือที่ที่เราอยากไป
แล้ววันนี้ทีมเฒ่าออนทัวร์ก็มีแนวร่วม จากพี่น้องแดนใต้มาร่วมสมทบนะครับ แล้วก็เริ่มสมบุกสมบันกันอีกแล้วกับถนนลูกรังบนเกาะ ซึ่งร่องรอยความเสียหายก็ยังมีอยู่ ก่อนจะข้ามไปเกาะพระทองนะครับ ทุกคนที่มาที่นี่จะต้องตรวจ เอ ที เค ให้เรียบร้อย ใครไม่ผ่าน ส่งกลับอย่างเดียว แต่รอบนี้ สามสิบแปด คน ผ่านไปเลย มาชมบรรยากาศ การขึ้นเรือจากฝั่งเกาะเขาขาดไปยังเกาะ พระทอง ซึ่งที่เกาะพระทองที่เรากำลังจะไป เป็นเกาะหนึ่งซึ่งตอนเกิดช่วงเหตุการณ์สึนามิ ที่เกาะนี้ราบพนาโสดเลยนะครับตอนนี้กำลังอยู่ระหว่างฟื้นตัว ธรรมชาติยังสดสวยสวยงาม น่าไปเยี่ยมไปชมครับ นี่ครับไม่มีท่าเรือนะครับต้องเอาแพ มารับเอาเรือมารับต่อๆกันไป เป็นทอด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 
ลงเรือ ขึ้นรถ แล้วก็ลงเรือ แล้วก็ขึ้นรถ แล้วก็ลงเรือ แล้วก็ลงแพ อีกสักครู่จะไปขึ้นรถ ตุ๊กตุ๊กรถไถนาอีก เออ สมบุกสมบันมันดีเลย สาม ขอต้อนรับสู่เกาะพระทอง จังหวัดพังงา ของทีมเฒ่าออนทัวร์ วันนี้น่าจะเป็นทริปพิเศษ นั่งเรือตั้งแต่เช้า จนเนี่ยณเวลานี้ก็เพิ่งจะลงเรือ แล้วก็ มีความสนุกสนานบนความ ไม่สบาย พอสมควรแต่ก็ได้ธรรมชาติดีครับ
ขึ้นเกาะปุ๊บ นางเงือกหมิวก็มารอรับเลย เจ้าถิ่นนะครับต้องหมิวเจ้าถิ่น ที่ อารมณ์ดีโฮมสเตย์เรามาพักกันที่นี่นะครับที่นี่ไม่มีตึกรามอาคารอะไรเลยมียกเป็นเพิงขึ้นมาแล้วก็นอนเต็นท์กันครับ ทำทุกอย่างให้สบายง่ายๆกินง่ายอยู่ง่ายนอนง่าย แล้วก็พวกเราก็จะได้ใช้ชีวิตกันแบบง่ายๆ สบายๆ ยามเย็นเรียนมหาดก็จะมี นางเงือก แต่หลังไมค์เขาเรียกปลาพยูน <laughs> มาถ่ายรูปกับวิวธรรมชาติสวยๆนะครับตรงนี้เป็นบริเวณที่ พักผ่อนหย่อนกายขับรถมาทั้งวันครับไอ้อ้วนน้องเบียร์ วันนี้ครับบรรยากาศรอบๆอารมณ์ดีโฮมสเตย์วิสาหกิจชุมชนของ พี่น้องชาว เกาะพระทอง ครับหมู่เกาะสุรินทร์ก็ขึ้นที่นี่นะครับ จะเห็นว่านอนเต็นท์กันทั้งหมดครับ เต็นท์ติดดินมั่งติดกระโจมมั่ง เตรียมแล้วครับวงไม่ไล่ไม่เลิก
เมื่อดวงตาของฉันมันมืดมิด ชีวิตฉันยังไม่มืดลง ความรักมันเคยมี เฮ้ย เฮ้ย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  ดินดีจม เป็น นาฝูงวัน พระเอกที่เราชักชวน ต้องช่วยกัน นั้นอยู่ที่ใด โอ้โอ้นวลน้อง คนงามพี่ตามเฝ้าจองน้องเจ้า ดังเงาเฝ้าคอยปกป้องพ้องภัยเดินตามน้องหันมายามยิ้มให้ ดวงใจพี่ดังดวงมีดกรีดเชือนตากลมแล้วคงต้องคมดวงมีด สบตาก็ดังมีแต่ตะวังเตือน
เสร็จจากการ check sound ก็แลกเสื้อกันหน่อย ระหว่างผู้มาเยือนกับเจ้าถิ่น นะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศ ยามเย็นของห้องครัวอารมณ์ดีโฮมสเตย์โดยพี่ไก่นะครับพี่ไก่คนที่เคยอยู่ในเกาะพระทอง นะครับนี่ครับพวกเราก็นอนกันเองครับนอนอยู่แค่กางเต็นท์นอนถ้าฝนมาก็ตัวใครตัวมันพายุมากับบ้านใครบ้านมัน ปูสดสดหอยน้ำผึ้งสดสดหวานหวานโดยป้าหมิวนะครับเป็นผู้ประสานงานของห้องครัวดูแลทุกอย่างเลยครับทีมงานเกือบเกือบสี่สิบคน แขกตัวเบลเลอร์ นี่ก็กุ้งทอด ปูทอดปูไข่หอยทะเล ก็ทอดนะครับ อิ่มอร่อยกับครัวอารมณ์ดี นี่ว่าที่คุณหมอ ลูกพี่เอที่กระบี่ นะครับ อาหารทะเลนี่สดมาก แต่ที่ปู่เฒ่าชอบที่สุดก็คือนี่แหละครับ ผักถั่ว กินกับน้ำพริกกะปิอร่อยอร่อยผักถั่วนี่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับพี่ไก่แกเดินไปเก็บมาประมาณครึ่งกิโล นะครับเดี๋ยวอิ่มอร่อยกันแล้วเดี๋ยวพาไปดูอะไรดีๆที่ชายหาดตามมาครับ
โอ้ยลูกปลา ตายตายตาย
โอ้โหยเฮ้ยมอกนี่มอกดีกว่ามอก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 
เอาไปสอง ไม่งอก แกงส้ม บอกว่า
ป่าบอก
ปลาบอกกันไหมอ่ะ
อันนี้ไม่ใช่ป่าบอกนะครับนี่ป่ามก
ปลาบอกกันไหม
ปลาสดๆจากทะเลปลากระบอกปลาทราย ค่ำคืนนี้ที่ เกาะ เกาะเลยนะเกาะพระทองพระทอง หาเองครับริมทะเลสดๆ
ดาว
อันนี้คือปูลม
จังคุณลุง
แต่ว่าน่าจะเป็นโคตรพ่อโคตรแม่ปูลม
โคตร
ตัวใหญ่ที่ผาย
โอ้
ตัวใหญ่มากนะครับปูลมที่พังงา
โหพาไปไว้ไว้บ้านเราสิวะ
ดูมือดูมือดูมือป้าเรือนดูโอ้โหใหญ่มากใหญ่มาก
นี่กับมือฉัน
ปูลมครับเห็นแต่ตัวน้อยๆ
นี่เราสายดูเดือนเลย
อยู่ดูดิเออดูมือนะ
อืม
มือมือหรืออะไรวะสั้นๆผมมองอย่างเงี้ย
อุ้ยตบหนันนะพี่
เออนะ
ชมความสวยงามทางธรรมชาติริมหาดรอบดึกคืนนี้ก็ราตรีสวัสดิ์ครับพรุ่งนี้พบกับความสวยงามรอบเช้าสวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนคลับของ เฒ่าออนทัวร์ เช้านี้สดใส มานอน โฮมสเตย์แบบกางเต็นท์ริมทะเลของอารมณ์ดี โฮมสเตย์ที่ หมู่เกาะ พระพระทองนะครับพระทอง ของจังหวัดพังงา ก็บรรยากาศเช้าๆก็จะประมาณนี้ครับ สวยงาม พอสายๆหน่อยก็แดดมาแล้วเริ่มจะแรงก็ สดชื่นดีครับ ว่างๆใครอยู่ใกล้เคียงหรือว่าใครอยากขับรถเที่ยวไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็ขอแนะนำที่นี่นะครับทำกันแบบโฮมสเตย์ อาหารก็ บ้านๆชาวบ้านทำกันเองวิถีชีวิตของชาวบ้านที่เปลี่ยนไป จากสมัยสึนามิเข้านะครับ เกษตรพื้นบ้านเกษตร ท้องถิ่นเอ้ยไม่ใช่เกษตรสิ ประมงพื้นบ้านประมงพื้นบ้านก็ยังมีให้เห็นนะครับเมื่อคืนก็ไปทอดแหจับปลากัน ก็เดี๋ยวมาดูบรรยากาศในหลายๆส่วนครับ เช้านี้กับปูผัดผงกะหรี่และแกงส้ม ปลากระบอกที่จับเมื่อคืนครับโอ้โหน่ากินมาก อิ่มหนำสำราญกับอาหารและธรรมชาติที่สวยงาม บนเกาะพระทองหนึ่งวันหนึ่งคืนครับ กับการต้อนรับอย่าง อบอุ่นอย่างเป็นกันเองกับ อารมณ์ดีโฮมสเตย์โดยพี่ไก่และก็ครอบครัวนะครับ ขอบคุณมากๆ โอกาสหน้าจะมาเยี่ยมมาเยือนใหม่ สัญญาแล้วว่าจะมาก็ต้องมา รับรองว่าทริปต่อไปพี่ไก่บอกถ้ามีเวลาอยู่สักสองคืน จะพาเที่ยวให้รอบเกาะเลยครับ มีสถานที่ท่องเที่ยว มากมาย แต่เผื่อว่าเรามีภารกิจที่ต้องเดินทางต่อก็ เดินทางถึง เกาะเขาขาด อย่างสวัสดิภาพ นะครับ ทีมงานทุกคนก็ชื่นมื่นครับ ชื่นมื่นได้พักผ่อนด้วยได้ทำงานด้วย และที่สำคัญที่สุดได้อุดหนุน เศรษฐกิจชุมชนวิถีชุมชนให้กลับมาสู่ความเป็นชุมชน อีกครั้งหนึ่ง นะครับ ขอบคุณโคคิน ขอบคุณน้องหมิว ขอบคุณทีมงานพี่ๆน้องๆที่อยู่ ทางใต้นะครับ นครศรีธรรมราช สุราษฎร์ธานี พังงา อ่าอะไรอีกแถวๆเนี้ยเยอะแยะมากมาย โอกาสหน้าก็คงได้มาเยี่ยมมาเยือนกันใหม่นะครับ พี่ๆน้องๆกัน ทั้งหมดทั้งคน เดี๋ยวสักครู่เราจะเดินทางกันต่อจากฝั่งอันดามันข้ามไปที่ฝั่งอ่าวไทย
สวัสดีครับ วันนี้ ทีมเฒ่าออนทัวร์ สัญจรตระเวนไปเรื่อยค่ำไหนนอนนั่นตอนนี้ไปอยู่ที่บ้านเกาะแรด อำเภอดอนสักจังหวัดสุราษฎร์ธานีเดี๋ยวมีอะไรดีๆที่นี่อร่อยมากๆเดี๋ยวพาไปชมรีวิวกันครับขอบคุณครับ
วันนี้เรามาพักกันที่โรงเตี๊ยมบ้านเกาะแรด ดูประมงพื้นบ้านแล้วก็วิวสวยๆจริงๆไม่มีอะไรหรอกครับเพียงแต่เจ้าถิ่นพี่ศักดิ์สินคนเนี้ยแกบอกว่าจะให้พระ เราไม่ได้เห็นแกได้เราก็เลยมาพอดีแกแถมให้ด้วยปลากระพงทอดน้ำปลา แกงส้มปลากระพงยอดมะพร้าวแล้วก็ ปูม้าสดๆซึ่งแกบอกว่า อร่อยกว่าฝั่งอันดามันนะปู่เสกเราก็เลย เราก็เลยจำใจมาไม่อยากมาเท่าไหร่หรอก <laughs> จริงๆนะ
ไปตกเบ็ดครับ
ตกเบ็ดตกที่ไหนที่สะพาน สะพานได้ปลาไหมเคยได้ปลาไหม
เฮ้ย
ตัวใหญ่สุดกี่โล
อ่าอ่าประมาณสองขีด
ประมาณสองขีดปลาอะไรปลาอะไร
อ่าปลาปลาดุก
ปลาดุก แล้วเอามาทำอะไรกิน
แกง
เอามาแกงใครคนแกง
นะ
เอานะเอาเอาไปขอให้ได้ปลาเยอะๆเด้อไป
ปลาตะกัว
ครับผม
โอ้สดๆนะเลยนี่ราคาเท่าไหร่ครับ
ห้าสิบค่ะ
ห้าสิบต่อถุงถุงละห้าสิบนะครับไม่แพงนะครับเป็นชุมชนเกาะแรดนะครับ
อันนี้อันนี้ปลากุเลา
ปลาอะไร ถุงอะไรครับ
อันนี้ถุงละ
อ๋อ
สองร้อย ถุงถุงเล็กนี่สองร้อยถุงเล็กเห็นไหมคะ
อันนี้ปลาอะไรนะปลากุเลา
อันนี้ปลากุเลาอันนี้ปลาอินทรี
อันนี้ปลาทูมัน
อันนี้ปลาทูมัน
อันนี้กุ้งแห้ง เป็นของแห้งครับ
นี่นี่ถุงละร้อย
อุดหนุนชุมชนเศรษฐกิจขับเคลื่อนด้วยคนไทยด้วยกันครับ
ใช่ อันนี้กะปิถุงละสองร้อยกับร้อย
เล็กร้อยใหญ่สอง
อ๋ออันเล็กร้อยใหญ่สองนะกุ้ง
นะครับ โอ้สร้างตรงนี้
โน่นแล้วก็แน่เรือเฟอร์รี่ แน่เรือเฟอร์รี่เกาะสมุยนะ ออกไปออกไปออกไปแล้ว โอ้ยที่ทำมึนทำมึน นะครับไอ้ แม่นโม เก้าเกี่ยวยังไม่รู้เรื่องอะไร
เป็นไม้สักค่ะ
เช้าวันสบายๆแดดอ่อนๆที่ วัดเจดีย์ วันนี้ทีม เขาก็หลังขดหลังแข็งกันนิดหน่อย แต่ก็ดีครับ ได้มา ในสิ่งที่หลายๆคนก็อยากจะมา เนื่องจากว่าไม่ใช่พื้นที่ ใกล้บ้านตัวเอง ก็ไกลพอสมควรอยู่นะครับบางคนก็มาจากกำแพงเพชร พิษณุโลก ถ้าคนอยู่แถวทางใต้ก็จะดูใกล้หน่อยที่วัดเจดีย์คนที่ศรัทธา นะครับในตัวของ ไอ้ไข่หรือตะไคร่ ที่วัดเจดีย์แห่งนี้ครับอำเภอศรีชนนครศรีธรรมราช ชีวิตกับความหวังของผู้เฒ่า ได้มั่งไม่ได้มั่งก็เสี่ยงดวงครับ คนซื้อก็มีความสุขคนขายก็มีความสุขความสุขด้วยกันครับ
ครับตอนนี้ผู้อุปถัมภ์รายการการเดินทางทริปเฒ่าออนทัวร์ บอกว่าสักครั้งหนึ่งนานๆมาทีจะพาไปขึ้นสวรรค์ ก็นี่เลยครับสะพานข้ามคลองที่สูงที่สุด ในประเทศไทย มองดูแล้วเหมือนขับรถขึ้นสวรรค์จริงๆเมื่อตอน ถึง ยอดสะพาน สวรรค์อยู่แค่เอื้อม ได้เวลาอาหารกลางวันอีกหนึ่งมื้อ สำหรับคนสุราษฎร์ พามากินก๋วยเตี๋ยวขึ้นชื่อเมืองสุราษฎร์ก๋วยเตี๋ยวป้าชูนะครับก๋วยเตี๋ยวป้าชู ร้านดังมากร้านนี้มีเมนู ให้เลือกสรรมากมาย
ผมเคยกินอะไรที่มันขาวๆแล้วมันเป็นนมมันไม่ใช่กาแฟ
เออ
อะไรนะ
บ่อยากเล่าเรื่องรสชาติ เขาบอกว่า สุดๆอะดูชามนะครับของเครื่องแน่นมากก๋วยเตี๋ยวต้มยำ รวม รวมทุกอย่างอยู่ในนี้ไม่ว่าจะเป็นของทะเลหมูลูกชิ้น ดูดูลุงแดงกินเนี่ยอร่อยอร่อย
ครับครับไปแล้วครับ
นะครับ ชามนี้เจ้าของร้านไม่บอกราคาครับเพราะว่าเจ้าถิ่นเขา
อืม
เลี้ยงนะครับ
รสชาติเป็นไงต้อมวันนี้
อร่อยครับ อร่อยมากครับ
อิ่มท้องกันแล้วเดินทางต่อครับ เป้าหมายคือพระบรมธาตุไชยา อำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานี ที่ที่นี่ก็เป็นปูชนียสถานที่ เก่าแก่และศักดิ์สิทธิ์ของจังหวัดสุราษฎร์ธานีโดยเฉพาะพี่น้องชาวไชยาเป็นความภาคภูมิใจของ คนสุราษฎร์นะครับ ก็ให้คนสุราษฎร์ นำไปเรื่อย ภารกิจสุดท้ายครับ คารวะผู้หลักผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือตามวิถีไทย
ครับ สวัสดีปีใหม่คุณแม่ และพี่พี่สาวนะครับ ว่าพอดีทางทีมงานของ สหภาพแรงงานรักษากิจการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค มีพี่จ๊อ ภาพก็ได้มาประชุมแถว จังหวัด ในพังงา ก็ได้แวะสวัสดีปีใหม่แม่ ขอให้แม่ และพี่สาว มีสุขภาพแข็งแรง อยู่เป็นร่มโพร่มไทรของลูกๆหลานๆด้วยนะครับ
ภารกิจตะลุยทะเลใต้ของเฒ่าออนทัวร์ อี พี สามก็เสร็จสิ้นลงด้วยดี ขอบคุณน้องเบียร์ขอบคุณศักดิ์สิทธิ์ครับ ขอบคุณพี่จอร์ดที่ดูแลตลอดเส้นทาง ขอบคุณมากๆครับ